นี้นะคะครูก็จะมาสอนวิธีการวาดโครงร่างสามเหลี่ยม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะทำทั้งหมด ห้า รูปทรง อ่ะขั้นตอนแรกนะคะ คือครูจะกะ ความ กว้าง ก็คือมุมนี้ มุมที่ยื่นออกมามากที่สุดของสองข้างนะคะ ทำประมาณนี้อ่ะครึ่ง A สี่ กะไปครูก็จะลากเส้นตรงมา ร่างเบาๆนะคะ พยายามร่างเส้นให้ตรง อ่ะครูวาดเส้นนี้เสร็จแล้วก็ครูจะมาวาดเส้นนี้ ครูกะสักประมาณ อ่ะตรงนี้ โอเค จากนั้นกะเส้นนี้นะคะ ความยาวเส้นบนกับเส้นล่าง มุมบนที่ยื่นออกมามากที่สุดและมุมล่างที่ยื่นออกมามากที่สุดนะคะ อ่ะก็กะไป ครูจะกะสักประมาณ นี้ อ่ะห้ามใช้ไม้บรรทัดนะคะกะกะเอา ค่อยๆวาดไปโอเค จากนั้นนะคะก็จะ วาดเส้นตรงกลาง เส้นนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมอันนี้บวกกะครึ่งหนึ่งก็สักประมาณตรงนี้อ่ะแล้วเราก็ลากเส้นลงมาเลย ร่างเบาๆเพราะมันคือเส้นล่างเนาะ โอเค จากนั้นนะคะ ก็ วาดเส้น เส้นนี้เราวาดไปแล้วใช่ไหมก็คือเส้นนี้ เห็นมุมสองมุมนี้ไหม เราจะวาดเส้นตรง อีกเส้นหนึ่งที่เป็นขนาดมุมสองมุมนี้ครูก็จะกะสักประมาณ ประมาณนี้ วาดลงมา อ่ะแล้วก็ วาดอีกเส้นหนึ่งนะคะ โดยให้ช่องว่างเนี่ยเท่ากัน กะไปทั้งสักประมาณตรงนี้อ่ะให้ช่องว่างเนี่ยมันเท่ากันนะ โอเค วาดอีกเส้นหนึ่ง โอเค จากนั้นนะคะ ให้ร่างเส้นจาก ตรงไหมโอเค ให้ร่างเส้นจากมุมนี้ที่มันเป็นจบกันตรงนี้ มามุมเส้นตรงกลางนะ ไม่ใช่เส้นนี้นะ เส้นตรงกลาง อ่ะ ก็ลากมา ค่อยๆลาก โอเค ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็วาดจากมุมนี้มาตรงกลางนี้ ก็คือเส้นนี้ นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็คือเส้นนี้ อ่ะโอเค จากนั้นนะคะ เห็นเส้นนี้ไหมที่เราร่างไว้ เส้นนี้ไหมเพื่ออะไร เพื่อให้เห็นความลึกที่เรามองไม่เห็น แต่เราจะใช้เป็นเส้นปะแทน เราเอามุมนี้วาดเหมือนฝั่งนี้เลย แต่วาดเป็นเส้นปะ กะให้ตรง โอเค ฝั่งนี้ด้วยนะคะ เหมือนครูจะทำเบี้ยวไป ไม่เป็นไร ลบแล้วก็ กะใหม่ โอเค อ่ะ จากนั้นทำยังไงต่อ เราก็จะย้ำเส้น เส้นที่เราร่างวาดไว้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเส้นล่าง เราจะมาย้ำเส้นจริงก็คือเส้นเนี่ยที่เรามองเห็น เนี่ยเส้นตรงเนี้ยที่เรามองเห็น เราจะมาย้ำ ให้มันเข้มขึ้น แต่ไม่ต้องเข้มมากนะ อ่ะ อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันเบี้ยว เราก็จะมาเก็บรายละเอียดในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าดินสอดินสอทู่ก็วงดินสอแบบปู มุมนี้เช่นกัน เก็บเก็บไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เส้นตรงกลาง โอเคเรียบร้อย อันนี้คือการวาดรูปทรงของ เอ่อรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะอ่ะ